แก้ไขปัญหาของชุมชน 8.1.10 ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารการแผ่นดิน 8.2 กฎหมายและการยุติธรรม 8.2.1
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขอประท้วงครับ ผมขอท้วง
ประท้วงอะไรครับ
ผมประสวประสงค์รักครับสมาชิก
ครับทราบครับ ประท้วงอะไรครับ
คือประท้วงว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายว่ามีการประสานงานระหว่างชุมชนนี่ตามปรากฏการณ์ของความเป็นจริงนั้นเป็นไปไม่ได้ในขณะนี้ครับ ข้างนอกชุมชนจำนวนมากกำลังมีความปัญหามีความเจ็บปวดมีการใช้เลือดมีการใช้ยิงกันมีการใช้อาวุธข้างนอกกันมีการสมานกันต่างๆที่แสดงมานี้คงจะเป็นไปไม่ได้แน่นอนครับ ถ้าเป็นไปได้ทางรัฐบาลควรจะชะลอการแถลงนโยบายวันนี้ไว้ก่อนครับเพราะว่าข้างนอกความขัดแย้งมีสูงมากเลยครับ
ท่านประธานครับ
พอแล้วครับ
ท่านประธานครับผมขอประท้วงท่านสมาชิกที่กำลังประท้วงนายกรัฐมนตรีครับ
พอแล้วครับผู้ประท้วง
ท่านเอาอะไรมากล่าวครับ
เหตุการณ์ กำลังมีปัญหามากครับมีความขัดแย้งกัน
ท่านนายกกำลังแถลงนโยบายอยู่ ผู้ประท้วงกรุณานั่งลงครับ เชิญต่อท่านนายกครับ
ท่านประธานที่เคารพคะดิฉันนางสาวรสนา ขอให้ท่านเนี่ยโปรดพิจารณาด้วยนะคะว่าประชาชนข้างนอกเนี่ยบาดเจ็บจำนวนมากนะคะ
เดี๋ยวสักครู่ให้ท่านแถลง
เพื่อให้ท่านเนี่ยได้เข้ามาใช้สภา
ท่าน
ในการรับรองความชอบธรรมของท่านนี้ไม่ถูกต้องนะคะดิฉันคิดว่า
ท่านประธานครับผมขอประท้วง คุณ
นายกรัฐมนตรีขาด
สวคนนี้ครับ
ท่านนายก กำลังแถลงนโยบายอยู่ครับคุณรจนา คุณรจนาครับโปรดกรุณานั่งลงครับ เพื่อรักษามารยาทสักหน่อยนะครับสภาโปรดอยู่ในความเงียบนะครับ ครับ
ท่านประธานครับผมนิยมชาติขอประท้วงครับท่านประธาน ท่านประธานครับ
ขอความกรุณานะครับ
พันธมิตรออกไปพันธมิตรออกไป
ขอความกรุณานะครับ ท่านนายกกำลังแถลงนโยบายอยู่ครับ ขอความกรุณานะครับ ช่วยกรุณานั่งลงครับ
ท่านประธานให้เจ้าหน้าที่สภาเชิญออกไปครับท่านประธานครับ
ช่วยกรุณานั่งลงครับ รักษามารยาทหน่อยครับ กำลังจะจบแล้วครับ
ข้อสุดท้ายแล้ว
พวกนี้พวกเขามาก่อกวนครับพวกนี้มาก่อ
ช่วย ท่าน ช่วยกรุณานั่งลงก่อนครับ ถ้าท่านไม่นั่งนะครับ ถ้าท่านไม่นั่ง ท่าน
มาเรื่อง
รปภ.ช่วยกรุณาเชิญคุณรจนาออกจากห้องประชุมครับรปภ.เชิญคุณรจนา
ท่านประธาน
ครับ ช่วยกรุณานั่งลงครับแยกครับ แยกก่อนครับแยกก่อนครับ ท่านนิคมครับช่วยกรุณาให้คุณรจนา ครับครับครับ ครับ ครับท่านรองวุฒิคนที่หนึ่งช่วยกรุณานำคุณรจนา ไปพักตากสมองสักหน่อยครับ
ท่านประธานครับ
ครับเชิญท่านนายกต่อครับจะจบแล้วครับเชิญครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับ ข้อ 8 กฎหมายและการยุติธรรมสนับสนุนการดำเนินการทางกฎหมายของประชาชนและหน่วยงานของรัฐ 8.2 ดูแลให้มีการปฏิบัติและบังคับใช้กฎหมายอย่างถูกต้องรวดเร็วและเป็นธรรม 8.2.3 พัฒนาปรับปรุงกฎหมายและระบบงานยุติธรรมทั้งทางแพ่งทางอาญาให้เป็นไปโดยหลักนิติธรรม